สวัสดีจ้ามื้อนี้มาลาบหนังหมูเนาะจ้ะ ใส่แต่หนังหมูจ้ะใส่หมูหน่อยนึงจ้ะก็เลยเป็นลาบหนังหมูซะเฮ็ดแนวกินแลงจ้ะอันนี้ต้นหอมที่ปลูกปลูกจ้ะมันใหญ่ส่ำนี้ละเด้อที่เอาวิดีโอลงรอบหั้นจ้ะใหญ่ประมาณส่ำนี้ละจ้ะเนี่ยจ้ะเฮาก็สิมาลาบ ใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะหอมมีหอมส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นจ้ะหอมตามมีตามเกิดคือเก่าจ้ะหอมมักนาวแล้วก็หอมใส่จ้ะหั่นมือเดียวเนี่ยล่ะใส่ตามมีตามเกิดจ้ะถ้ามีหยังเราก็ใส่อันนั้นเฮาเฮ็ดง่ายๆเนาะเฮ็ดกินเองเฮาบ่ได้เฮ็ดขายถ้าเฮ็ดขายก็พิถีพิถันอยู่จ้ะเฮ็ดขายก็ตกแต่งพิถีพิถันแล้ว อันนี้เราเฮ็ดกินเองอยู่บ้านเนาะจ้ะเฮ็ดง่ายๆแล้วก็ปรุงปรุงตามปกติจ้ะผู้ใดมักหยังก็ใส่อันนั้นแนวปรุงเนาะบ่ได้ยากบ่ได้ซ่าหยังแนวลาบเนาะจ้ะเฮ็ดง่ายๆมือเดียวเด้อจ้ะมือเดียวจับข้าวคั่วบักพริกน้ำปลาปุกบ่มีผงชูรสจ้ะใส่ส่ำนี้ล่ะซิมเบิ่งก่อนแล้วก็คลุกมันเลยจ้ะบัดนี้ทำอาหารง่ายๆสไตล์ต่างแดนจ้ะคลุกขอคลุกก่อนบัดนี้ค่ะเฮาก็ปรุงรสตามใจเฮามักเนาะจ้ะแล้วก็สิมาจัดจานจ้ะบัดนี้ค่ะเดี๋ยวเตรียมผักจัดจานจ้ะบัดนี้เฮามาจัดจานเนาะจ้ะบัดนี้อันนี้ก็คือผักเฮามีผักส่ำนี้แหละจ้ะอันนี้ผักที่ปลูกจ้ะนี่แหละจ้ะผักที่ปลูกจะกินส่ำนี้แหละจ้ะกินหลายๆกินหลายๆมันสิเบิดเร็วบอกไปหั่นล่ะจ้ะเด็ดกินทีละนิดทีละหน่อยว่าเด็ดหลายกันก็กินบ่เบิดจ้ะผักเฮาก็มีแตงเนาะจ้ะมีแตงมีอันนี้ล่ะเฮาก็เฮ็ดง่ายๆจ้ะอาหารอาหารง่ายๆสไตล์ต่างแดนบ้านเฮา นี่นะจ๊ะ มากแบบใดก็จัดเอาเด้อจ้ะ มีหยังก็ใส่มันไปโลด กินง่ายๆเฮ็ดง่ายๆอาหารเฮา นี่ล่ะจ้ะผัก ผักเคียงเฮา นี่ล่ะจัดส่ำนี้ล่ะ จัดกินง่ายๆจ้ะ เนี่ยจ้ะอาหารเฮา อาหารง่ายๆสไตล์ต่างแดนเฮาเนาะจ้ะ เฮาก็เฮ็ดง่ายง่ายๆจ้ะ เด้อจ้ะผักที่ปลูกได้กินอยู่เด้อ ผู้ใดว่าบ่ได้กิน นี่ล่ะ งามพร้อมบ่มีเพลี้ยมีหยังเด้อจ้ะ บ่มีเพลี้ยบ่มีหนอนบ่มีหยังเฮาปลูกในบ้าน <laughs> มันก็ใหญ่เฮากินอยู่เด้อจ้ะ ผู้ใดบ่มีพื้นที่ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้ะอาหารง่ายๆสไตล์ต่างแดนจ้ะแซ่บๆนำกันมาเด้อ ลาบ ลาบหมู ลาบหนังหมู ผักก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนจ้า สวัสดีจ้า